สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel Promotion Ford by เก่งกี้ เก่งกี้เป็นที่ปรึกษาการขายประจำอยู่ Ford พระประแดงนะคะ นี่คือบริษัท Auto Gallery ค่ะ และสำหรับวันนี้ค่ะ เก่งกี้พาพี่ๆมาพบกับ NextGen Ranger Stormtrak ค่ะ วันนี้พามาเป็นขับ สี่ นะคะ Bi-Turbo มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดค่ะ เป็นเกียร์ไฟฟ้าด้วย รุ่นนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตร ให้กำลังแรงม้าสูงสุด สองร้อยสิบ แรงม้า และแรงบิดสี่ เอ่อ ห้าร้อย นิวตันเมตร ราคาจัดจำหน่ายค่ะ รุ่นนี้อยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท แต่วันนี้ลูกค้าเลือกซื้อเป็นตัวที่มีเอ่อฝาท้ายนะคะ ฝาปิดนะคะ ตัว roller shutter ไฟฟ้าจากโรงงานราคาตัวรถบวกเพิ่ม ห้าหมื่น บาทค่ะ ตัวนี้สุทธิราคาน้องจะอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนั่นเอง เดี๋ยวเก่งกี้พาชมรอบคันเลยค่ะ วันนี้ที่พามานะคะ น้องเป็นสีดำนะคะ ดุดุเข้มๆเลย อะคริลิกที่เห็นบนฝากระโปรงตัวนี้มีมากับรุ่น Stormtrak อยู่แล้วนะคะ จากโรงงานค่ะ เป็นคำว่า Ranger แบบนี้เลยนะคะ ตัวอะคริลิกเป็นสีดำนั่นเอง สำหรับกระจังหน้าค่ะ เป็นเอกลักษณ์นะคะ signature เลยสำหรับรุ่น Stormtrak นั่นเองค่ะ กระจังหน้าเป็นสีดำเงานะคะ มาพร้อมกับโลโก้ Ford ค่ะ ที่ตรงโลโก้ก็จะเป็นสีทองรมๆดำแบบนี้เลยนะคะ สวยงามมากๆเลย แล้วก็มีไฟนะคะ เอ ยู เอ็กซ์ Lamp นะคะ มาให้ค่ะจากโรงงานเลยสำหรับไฟหน้าค่ะเป็น เอ่อตัวนี้เป็น Matrix นะคะ แอล อี ดี มาพร้อมกับระบบปรับมุมลำแสงอัตโนมัติค่ะ มาพร้อมกับระบบป้องกันไฟแยงตา ไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัติ มีระบบ Auto High Beam ด้วยเปิดปิดไฟสูงอัจฉริยะนั่นเอง ไฟ Daytime Running Light ตัว C-Clamp นะคะ แสงสีขาวมีมาให้ค่ะ แล้วก็สำหรับกันชนหน้านะคะ ก็จะเป็นสีดำนะคะ ดำเงาแบบนี้เลยค่ะ และก็เอกลักษณ์ค่ะ รุ่น Stormtrak ค่ะ ตัดด้วยสีแดงค่ะ สวยงามมากๆ ดูมีมิตินะคะ แล้วก็ชายกันชนค่ะ ก็เป็นสีเงินแบบนี้เลย ไฟตัดหมอกเป็น แอล อี ดี นะคะ จากโรงงานอยู่แล้วในส่วนของระบบด้านหน้าน้องมีระบบนะคะ เตือนกันชนด้านหน้า พร้อมกับระบบเบรกอัตโนมัติ รวมถึงระบบตรวจจับคนเดิน มีระบบ lane keeping มาให้ด้วย แล้วก็มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานั่นเอง สำหรับด้านข้างตัวรถค่ะ คิ้วล้อเป็นสีดำเงานะคะ ขนาด สาม นิ้วค่ะ แล้วก็ขยับมานะคะ ด้านล่างค่ะล้อนะคะ แม็กใช้เป็นแม็กเดิมนะคะ ที่มากับรุ่น Stormtrak ค่ะ แม็กเขานะคะ ขนาดรอบวงคือ ยี่สิบ นิ้วนะคะ และตัดด้วยสีแดงแบบนี้เวลาล้อวิ่งนะคะ สลับกับสีดำและสีแดงสวยงามมากๆเลย และก็คันนี้ลูกค้าเลือกเปลี่ยนเฉพาะยางนะคะ ยางวันนี้ที่ลูกค้าเลือกค่ะ เป็นยางคูเปอร์ ซึ่งน้องเป็นยาง เอ ที นั่นเองนะคะสำหรับตัว เอ่อซีรีส์ยางนะคะเป็น สองเจ็ดห้า ห้าสิบห้า อาร์ ยี่สิบ ค่ะ นี่ให้ดูสวยงามเลยค่ะ แล้วก็รุ่นนี้ค่ะโช้คเป็น monotube นะคะ มาพร้อมกับระบบดิสเบรกทั้ง สี่ ล้อค่ะ แก้มข้างตัดด้วยสีดำเงาค่ะ พร้อมครีบระบายความร้อนนะคะ ในส่วนของกระจกมองข้างเป็นสีดำเงานะคะ มาพร้อมกับระบบ Blind Spot ด้วยค่ะ นี่มีสัญลักษณ์นะคะ แล้วก็จะเวลามีรถวิ่งมาด้านข้างนะคะ เวลาเซ็นเซอร์จับนะคะ ก็จะมีไฟกระพริบสีส้มนะคะ ที่กระจกมองข้าง ไฟเลี้ยวค่ะ กล้อง สามร้อยหกสิบ องศา ไฟส่องสว่างข้างตัวรถนะคะ แสงสีขาวมีมาให้นะคะ ด้านบนค่ะ นี่เลยนะคะ เอกลักษณ์สำหรับรุ่น Stormtrak ค่ะ ราวหลังคาที่สามารถนะคะ ปรับระดับได้นะคะ ปรับได้อเนกประสงค์มากๆเลย เวลาพาดนะคะ ไขว้กันน้องสามารถเป็นแหลกได้ด้วยนะคะ ไว้ขนสิ่งของนะคะ ได้อย่างอเนกประสงค์เลยค่ะ กันสาดเลือกติดเป็นกันสาดแท้ค่ะ วันนี้ สี่ ชิ้นนะคะ เวลาจอดรถกลางแดดจะได้ลดกระจกลงได้ ระบายความร้อนจากห้องโดยสารนั่นเอง ความเข้มของฟิล์มบานหน้าค่ะ และรอบคันต้องการกี่เปอร์เซ็นต์สามารถแจ้งเพิ่มเติมได้เลยนะคะ เบ้ารองมือเปิดค่ะ สีดำด้านค่ะ ป้องกันรอยขีดข่วนรอยนิ้วมือนั่นเองนะคะ ชิ้นงานเป็นสีดำด้าน ในส่วนของมือเปิดค่ะ ก็เป็นสีดำเงาพร้อมกับระบบนะคะ Smart Keyless ค่ะ แล้วก็อะคริลิกนะคะคำว่า Stormtrak ค่ะ ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเอกลักษณ์เฉพาะรุ่นนะคะสำหรับรุ่น Stormtrak ค่ะ ตัวอะคริลิกเป็นสีดำและตัดด้วยขอบสีแดงแบบนี้เลย บันไดข้างค่ะเป็นสีดำทั้งชิ้นแบบนี้เลยนะคะ และมาพร้อมกับร่องระบายน้ำพื้นผิวสัมผัสป้องกันลื่นค่ะ ในส่วนของขับสี่นะคะ ด้านหลังค่ะ diff lock หลังจะเป็นแบบไฟฟ้านะคะ แล้วก็ roll bar sport bar ขอโทษค่ะ sport bar รุ่น Stormtrak นะคะ ก็แน่นอนค่ะ สามารถปรับระดับได้นะคะ เพื่อรองรับการใช้งาน ปรับตามขนาดความยาวของสิ่งของที่พาดด้านบนนั่นเองนะคะ ซึ่งมันจะสัมพันธ์กันกับตัวราวหลังคาที่สามารถเอ่อไว้พาดสิ่งของได้นะคะ แล้วก็ด้านหลังที่บอกนะคะ เป็นที่ปิดฝาท้ายนะคะ แบบไฟฟ้าจากโรงงานนะคะ สามารถเปิดปิดน้องได้ทั้งหมด สาม ที่ด้วยกันค่ะ ที่รีโมทนะคะ ฝาท้ายและภายในห้องโดยสารนั่นเองค่ะ แล้วก็มีบันไดเหยียบค่ะ ขึ้นท้ายกระบะให้นะคะ ไฟท้ายเป็น แอล อี ดี ค่ะ เต็มระบบแบบนี้เลยนะคะ นี่สวยงามมากๆเลยค่ะ แล้วก็ฝาท้ายค่ะ ที่มีปั๊มคำว่า Ranger เราก็เพิ่มนะคะ ความโดดเด่นโดยการติดสติกเกอร์เข้าไปนั่นเองนะคะ ที่ร่อง Ranger ตัวนี้ค่ะ แล้วก็อะคริลิกคำว่า Stormtrak ค่ะ ก็ตรงรุ่นน้องเขาเลยนะคะ โลโก้ Ford ค่ะ แล้วก็มีกล้องถอยหลังฝังใต้โลโก้ ไฟเบรกดวงที่ สาม ค่ะสำหรับรุ่นนี้ฝาท้ายนะคะ เป็นแบบ Easy Lift นะคะ มีเหล็ก Torsion Bar ช่วยผ่อนแรงนั่นเอง แล้วก็กันชนท้ายค่ะ ชายกันชนเป็นสีดำเงานะคะ สวยๆแบบนี้เลย แล้วก็มีระบบเตือนกันชนด้านหลังนะคะ พร้อมกับระบบช่วยเบรกด้วยค่ะ ก็รุ่นนี้บอกเลยค่ะว่าภายในนะคะก็จะเป็น เบาะคู่หน้านะคะสำหรับรุ่นนี้เป็นเบาะปรับไฟฟ้าทั้งหมด แปด ทิศทางด้วยกันค่ะ มีระบบ Adaptive Cruise Control พร้อมกับระบบ Stop and Go ด้วยค่ะ ในส่วนของระบบต่างๆนะคะ ตัวนี้ก็มีระบบนะคะเอ่อ เอ บี เอส กระจายแรงเบรก อี วี ดี ระบบ อาร์ โอ เอ็ม ป้องกันการพลิกคว่ำค่ะ ระบบเสถียรภาพการทรงตัวนะคะ ระบบป้องกันล้อหมุนฟรีค่ะ ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน และสำหรับขับสี่ค่ะ ก็จะมีตัวระบบนะคะ ช่วยนะคะชะลอความเร็วขณะลงเขานั่นเองค่ะ มีระบบช่วยหักพวงมาลัยเพื่อเลี่ยงการปะทะด้วยสำหรับพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ รถ Ranger นะคะที่อเนกประสงค์นะคะ ตอบโจทย์ทุกๆการใช้งานนะคะ อย่างเช่นรุ่น Stormtrak นะคะ หรือรุ่นอื่นๆนะคะ Next Gen Ranger ทุกรุ่น Next Gen Everest นะคะ ชอบแบบไหนรุ่นไหนก็สามารถทักทายสอบถามเก่งกี้ได้เลยนะคะ รายละเอียดสามารถพูดคุยกันได้ตามช่องทางการติดต่อที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ค่ะ เบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ สอบถามโปรโมชั่นในแต่ละเดือน ปรึกษาปัญหาไฟแนนซ์สอบถามเงื่อนไขต่างๆยินดีให้คำปรึกษาพี่ๆทุกๆท่านเลย และเข้าไปรับชมนะคะสำหรับ Next รูปแบบการตกแต่งนะคะของ Next Gen Ranger และ Next Gen Everest เพิ่มเติมได้ที่ YouTube Channel Promotion Ford by เก่งกี้ค่ะ รับชมแล้วฝากช่วยกดไลค์ค่ะ กดแชร์ กดติดตาม เปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้เก่งกี้ทำในคลิปถัดไปด้วยนะคะสำหรับ อี พี นี้ไปก่อนนะคะ ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยค่ะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ